จะดูว่ามีตำแหน่งที่มันตรงกับความสนใจเราไหม ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเงินเดือน
อุ๊ย
มันมันมัน
สำคัญเนาะ
ตอนเรียนมหาลัยก็คือน้องก็คือจะลงกิจกรรมแล้วก็ทำทุกอย่างก็คือที่แบบมีอบรมอะไรต่างๆก็คือเราจะเก็บตัวนั้นมาเป็นเหมือนกับเป็นเอามาใช้ในพอร์ตด้วย
แล้วไปมูมาปะเนี่ย
ก็คือของอย่างนี้คือไม่เชื่ออย่าอย่าลบหลู่ก็คือมูเท่านั้น
อาชีเพิ่งเริ่มทำงานกับที่นี่ใช่ปะอาชีเนี่ยมีวิธีการเตรียมตัวในการสมัครงานยังไงบ้างอะ
เปิดออนเลยก็คือเราจะต้องรู้ตัวเองก่อนนะพี่ว่าแบบว่าเราอะชอบแล้วก็ถนัดในเรื่องไหน พอเรารู้ตัวเองแล้วอะเราก็จะมาดูที่ตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัคร
อืม อ่า
อ่าอันนี้ก็คือจะดูว่ามีตำแหน่งที่มันตรงกับความสนใจเราไหมต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเงินเดือน
อุ๊ย
มันมันมัน
สำคัญเนาะ
ใช่อันนี้ก็คือเราจะต้องดูดีๆแล้วแบบว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราได้ทำงานที่นี้แล้วเราก็ต้องไปดูหอพัก
อืม
ของกินแถวหอที่อยู่ว่ามันแบบมัน match กันไหมแบบถ้าเกิดเอามาหักล้างกันแล้วก็คือโอเคถ้าเกิดมันยังสามารถให้เราไปใช้ชีวิตอย่างอื่นได้ก็คือเราควรจะเลือกตรงนี้ด้วย
แล้วไปมูมาปะเนี่ย
ก็คือของอย่างนี้คือไม่เชื่ออย่าอย่าลบหลู่ก็คือมูเท่านั้น
ก็คือมู
มูที่ไหนมา
ใช่ ศาลพระพิฆเนศห้วยขวางเทวาลัยก็คืออันนี้คือของจริง
อืม ปังอยู่แล้วเนาะอันเนี้ยของจริงจริงๆเลย
เซตใหญ่เซตอะไรคือเอาหมด
อุ๊ย
<laughs> ก็คือเพราะเราสมัครงานไปแล้วแล้วก็คือแบบโอเคที่พึ่งทางใจก็คือต้องมาแล้วเพราะว่าเราไปขอพ่อมาแล้ว
เธอมันเลิศจริงๆมีที่ไหนอีกไหม
ก็มีอ่าศาลพระแม่รัศมีที่ตึกเกสรฮะอันนี้ก็คือถวายชุดใหญ่เหมือนกันก็คือเป็นดอกบัว
อืม
ดอกบัวสีชมพูแล้วก็ของหวานของอะไรสีชมพูประมาณนี้พอพระแม่ชอบ
อืมคือหลายคนจะไม่รู้ว่าแบบพระแม่เนี่ยไม่ได้ขอแค่เรื่องความรักอย่างเดียวนะขอเรื่องงานได้ด้วยอืมเนี่ยน้องอะไปขอที่พระพิฆเนศห้วยขวางใช่ปะไงได้ทำงานที่ห้วยขวางเลยแบบแถวนี้เลยงง
อันนี้ก็แบบบอกบุญคนที่แบบสายมูเนาะว่าแบบเออบางทีเราก็อยากจะมีที่พึ่งทางใจนิดนึงเนาะใช่ไหม
มันก็ช่วยจริงนะคะแบบเพราะว่าแบบถ้าเกิดเราแบบมั่นใจในตัวเองแล้วมันก็เหมือนแบบดึงดึงอะไรดีๆมามั้ง
อ่า
ๆอุ้ยมีคนดันหลังนี้เหรอ
อารมณ์ มงลงบ้างมงลงแบบมีแสงอ่ะ
ใช่ฮะ
เราแบบเออเนี่ยแล้วในเรื่องของเรซูเม่กับ port อย่างเงี้ยอาชีมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
อันนี้ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยก็คือน้องก็คือจะลงกิจกรรมแล้วก็ทำทุกอย่างก็คือที่แบบมีอบรมอะไรต่างๆก็คือเราจะเก็บตัวนั้นมาเป็นเหมือนกับเป็นเอามาใช้ในพอร์ตด้วย
ที่เคยทำมาทั้งหมดเนาะ
ใช่ฮะ แล้วก็ในเรซูเม่ก็คือเราจะต้องใส่ข้อมูลให้มันกระชับรัดที่สุด
อืม
ก็คือแบบ เพื่อที่จะดึงดูดให้ HR แบบสนใจ อย่างเช่นประสบการณ์ในการฝึกงานเราทำอะไรมาบ้าง
โอ้ เรื่องนี้สำคัญนะ
ต้องเขียนออกมาเป็นข้อๆเนาะกระชับใช่ไหมอย่าเขียนมาเป็นแบบกลุ่มก้อนอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือมี talent อะไรความสามารถก็คือใส่ไปให้หมดเพื่อแบบถ้าเกิดทำให้เขาแบบสนใจเราประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็
แล้ว แล้วเรื่องทักษะความสามารถเนี่ยพวกการใช้โปรแกรมอืม
skill อะไรอย่างเงี้ยเออ เขียนยังไง
ก็คือเราจะไม่ใส่เป็น rate score เพราะว่าตรงนี้มันคือไม่สามารถวัดได้ว่าแบบสามารถทำ Photoshop ได้ระดับดีดียังไง
ดีไหม
เออดีแล้วดียังไงทำอะไรได้
เออ
มันดีเท่าคนอื่นหรือเปล่าที่เราเขียนว่าดีอย่างเงี้ย
ดีมากเอ ไอ ดีมาก Photoshop ดีมากอะไรเงี้ยเออ
ดีของคนเรามันต่างกัน
ใช่ ดังนั้นมันก็ต้องแบบแนบผลงานเนาะแบบ
อืม
portfolio อย่างเงี้ยอืม
ใช่ค่ะยิ่งมีใบ cert มันยิ่งแบบช่วยแบบ support ให้เราใช่
รับประกันเราเนาะว่าเราเคยทำมันอย่างนี้แล้วแบบเออมันทำถึงเป้าอะไรอย่างงี้
ส่วนตัว port นะครับโดยส่วนตัวน้องก็ได้มีโอกาสแบบทำ port ทั้งเป็นฝั่งของ content แล้วก็มีของกราฟิกด้วยก็คือมันจะแยกเราจะทำเป็นแยกเหมือนแบบแยกเป็นสองฝั่งเลยเพื่อที่มันจะได้ดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะใช่
พอทำอย่างนี้ใช่ไหมเลยแบบ HR ของเราก็เลยแบบสนใจอย่างนี้เนาะแล้วแบบพอ HR เราเรียกเนี่ยแล้วแบบอาชีเนี่ยมีการเตรียมตัวสัมภาษณ์งานยังไงอะไรอย่างนี้บอกหน่อย
สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องรู้จักกับบริษัทนั้นให้ดี
อืมข้อนี้สำคัญจริง
ใช่ค่ะ ก็คือไม่มากก็น้อยก็คือแบบรู้ว่าบริษัทนี้ทำเกี่ยวกับธุรกิจอะไรตั้งอยู่ที่ไหนบริเวณ ควรจะรู้
อ่ะ
ๆเออเพราะว่าบางคนเนี่ยแบบสัมภาษณ์ตอบสัมภาษณ์ดีมากแบบทุกข้อรายละเอียดดีมากแต่สุดท้ายพอแบบ
ใช่
HR ถามเราว่าคุณรู้จักอะไรเกี่ยวกับบริษัทเราบ้างตายไหมไม่รู้เอ้าจากที่ทำดีมาทั้งหมดก็คือจบ
เออ งง สรุปก็คือ
ก็คือมาหาครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วก็แบบ
เออ หายไปเลย
ใช่
เขาไม่เรียกอีกเลยอะไรอย่างนี้เนาะเออแล้วต่อมามีอะไรอีกไหม
ก่อนการสัมภาษณ์ก็คือเราพยายามพักผ่อนให้ มากที่สุดเท่าที่ทำได้
และตัวเองตอนวันสัมภาษณ์เนี่ยพักผ่อนกี่ชั่วโมง
ประมาณห้าชั่วโมงฮะ
เออ <laughs> จริงหรือเปล่า
ตื่น เต้นเต้น
การสร้างความมั่นใจก็คือเราจะดูสำหรับส่วนตัวน้องอะก็จะดูเหมือนแบบ พิธีกรนักแสดงหรืออะไรที่แบบเขาพูดดีแล้วก็พูดน่าฟังแล้วก็พยายามลอกเลียน skill การพูดของเขาประมาณนี้ก็อาจจะแบบพูดกับหน้ากระจกบ้างบางครั้งนะคะ
อืม ซ้อมมีการซ้อม
ใช่ ก็แบบ
หาเล็บมาให้ตัวเองเนาะแบบสวมมงให้ตัวเองก่อนสัมภาษณ์พร้อมสู้อย่างนี้ประทับจิตประทับใจจนแบบ
เออ ของ แบบน้องอาชีเนี่ยเรซูเม่ก็ดีสัมภาษณ์ก็ดีดูแล้วทำไม
มาอย่างนี้แหละ อุ๊ยมีคนดันหลัง <laughs> อาชีพมีคนดันหลังขึ้นมาเลย
มาอีกแล้ว
แล้วแบบเออเนี่ยอาชีพอยากจะแบบมีวิธีที่จะแบบฝากถึงคนที่ยังกำลังหางานอยู่แล้วแบบมีวิธีการเตรียมตัวยังไงอย่างนี้อะไรไหม
ก็ ก็คือสำหรับเด็กจบใหม่เลยปะใช่ไหมคะก็คือพยายามอย่ากดดันตัวเองเกินไปว่าแบบเราต้องได้งานภายในเดือนนี้หลังจากจบเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือมันอาจจะ
อืม
ทำให้เราแบบได้งานที่มัน
ไม่ตรงกับที่เราต้องการนี่เนาะ
ใช่ฮะ แล้วถ้าเกิดทำจริงๆก็คืออาจจะทำได้ไม่นานเพราะว่า
เรารีบเรารีบจัดจนเราแบบไม่ได้ดูเลยว่ามันคือตำแหน่งอะไรวะเนี่ย
เหมือนใช่ ใช่มัน มันอาจจะต้องค้นหาตัวเองสักนิดนึงฮะ
อืม
หางานที่คิดว่าเออเราชอบด้วยแล้วคิดว่าเหมาะสมกับเราด้วยใช่
ใช่ฮะ ต้องตอบสนองในความต้องการของเราด้วยฮะ
แล้วมีเว็บไซต์ไหมคะ
โดยส่วนตัวก็คือเดี๋ยวนี้คือแบบพี่มิตรเยอะมาก
มิตรอะไรมิจฉาชีพ
ก็คือเราจะต้องดูเว็บไซต์หรือกลุ่มสมัครงานที่มันมีความน่าเชื่อถือแล้วก็แบบมีการรับรองมีมีบริษัทแบบใหญ่ๆที่เขาแบบทำการ
อืม
เข้า
เข้ามารับสมัคร
เออเขามาประกาศงานในเว็บไซต์นั้นอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ต้องดูว่าแบบว่ามีความน่าเชื่อถือแบบบริษัทใหญ่ๆเขาแบบมามา
อย่างน้อยก็ยังมีบริษัทพวก่นี้แบบ
ใช
อ่า
มาอยู่ในเว็บไซต์อันนั้นอะไรอย่างนี้เนาะ
แล้วแบบมีกระซิบบอกไหมว่าแบบเว็บอะไร
กระซิบบอกว่าจ๊อบบีเคเค
เอ้ย
กระซิบแบบ
กระซิบแบบว่า
รู้กันแค่นี้นะจะไปบอกใครเลยนะ
อ่า
เอออย่าไปบอกใครนะว่าเออมาจากไหนเนาะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการสัมภาษณ์งานแล้วก็การสมัครงานที่รู้สึกว่ามันครบนะ
อืม
แบบเออสิ่งแรกที่เราดูก่อนก็คือความต้องการของเราใช่ไหมตำแหน่งงานเงินเดือนสถานที่
และก็ไปมูด้วยนะคะ
อ่าแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือมูอืม
ใช่ค่ะแรงกายมาแล้วแรงใจก็ต้องมาด้วย
อ่ารู้รู้ละเทคนิคเนี่ยเทคนิคเนี่ยเออการเราเตรียมตัวอย่างนั้นแล้วแล้วก็เรื่องเรซูเม่อ่าเรื่องเรซูเม่ก็สำคัญใช่ไหมการเขียนข้อมูลครบข้อมูลครบถ้วนกระชับได้ใจความเนี่ยมันก็โดนใจ
โอ้ย อืม
HR ไปอ่าแล้วก็ portfolio ถ้ามีก็ควรใส่เนาะใช่ไหม
ใช่ถ้ามันมีผลงานอะไรที่มันควรใส่เป็น
เออ
port ก็ควรใส่มา
ใช่ เนี่ยมือน้องๆจบใหม่แบบบางทีมันไม่มีแนวแนวทางอะว่าเหมือนเหมือนเคว้งอะว่าแบบเออ จะสมัครงานต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเอาแบบน้องอาชีไป
อืม
ไปไปปรับใช้ได้นะจริงๆอะ
เพราะว่าอาชีเนี่ยแบบเหมือนหาจุดขายของตัวเองเจอแล้วแบบอาชีก็เลยใส่เข้าไปก็เลยอยากจะแบบให้คนที่แบบกำลังหางานอยู่เนี่ยแบบหาจุดขายของตัวเองให้ได้แล้วก็พยายามให้แบบดึงเอามาใส่ในข้อมูลให้ครบอะไรอย่างนี้เนาะ
อืมแบบดึงศักยภาพความสามารถของตัวเองออกมาใช่ถ้าน้องๆคนไหนที่แบบต้องการหางานเหมือนเพื่อนๆต้องการหางานอะเอาเอาวิธีน้องอาชีไปได้เลยนะคือมันครบจบเลย
skill อย่างนี้ อืม
อืม
อืมแล้วก็ งานมันไม่ได้มาหาเราก็คือเราจะต้องหาเว็บงานที่ดีๆด้วยนะ
เราก็ต้องอ่าใช่อันอันนี้ก็สำคัญเว็บหางานอันนี้สำคัญจริงเพราะว่าเหมือนถ้าจะหางานที่มันน่าเชื่อถือได้งานชัวร์อย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแอบยากนิดนึงเนาะอ่าดังนั้นข้อนี้ก็สำคัญ
อืม